Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Kru Dear Teaches English. Hello, how are you, my students? I hope everyone is doing fine. คุณครูหวังว่าทุกคนสบายดีกันนะคะอ่าวันนี้นะคะเราก็จะมาเอ่อเพิ่มคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูคำศัพท์ใหม่กันนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมทบทวนคำศัพท์ที่เราได้เรียนกันไปเมื่อคาบที่แล้วกันก่อนเลยค่ะ Are you ready? Yes? Okay, let's go! It's game time! เรามาเล่นเกมทบทวนคำศัพท์กันหน่อยนะคะเด็กๆ อ่า เอ่อ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะร้องเพลงให้เด็กๆฟังนะคะ ในเพลงเนี่ยจะมีคำสั่งอยู่ เป็นคำสั่งที่เราเรียนกันไปเมื่อคาบที่แล้ว เด็กๆจะต้องฟังให้ดีๆ You have to listen very carefully and then you touch correctly. ให้เด็กๆนะคะ สัมผัสให้ถูกต้องนะ ดูซิว่าคุณครูสั่งให้เด็กๆสัมผัสอะไรจับส่วนไหนของร่างกาย Are you ready? Let's go! Touch your eyes, touch your ears, touch your mouth and touch your nose. ทันไหมคะ Touch your eyes, touch your ears, touch your mouth and touch your nose. Okay, very good. Let's do it again one more time, okay? This time will be faster. ครั้งนี้จะเร็วขึ้นนะคะ Okay, go. Touch your eyes, touch your ears, touch your mouth and touch your nose. Touch your eyes, touch your ears, touch your mouth and touch your nose. Ah, very good. ทันกันใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ อ่า ตอนนี้ทุกคนเริ่มมีสมาธิแล้วเนาะ อ่า เก่งมากๆเลยค่ะ ดีมากๆเลย เริ่มจำคำศัพท์กันแล้วด้วยนะคะ Very good. ตบมือให้ทุกคนเลย เย้ Now it's time for new vocabulary. เรามาดูคำศัพท์ใหม่สำหรับวันนี้กันค่ะเด็กๆ เรายังอยู่ที่เรื่องของอวัยวะนะคะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับอวัยวะส่วนไหนของร่างกายของเรานะคะ อย่าลืมนะคะเด็กๆจำคำศัพท์ให้ได้ด้วยนะคะ ออกเสียงให้ดังๆ ให้ชัดๆไปเลยนะจ๊ะ โอเค Let's look at the first word. เรามาดูคำศัพท์คำแรกกันเลยค่ะ คำแรกของเรานะคะ เราจะมาดูคำว่า แขนค่ะ แขนของเราทั้งสองข้างนะ แขนเนาะ แขนในภาษาอังกฤษคือ arms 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 นะคะ arms นะ arms ใส่ให้มันด้วยเพราะว่าแขนของเรามีสองข้างนะคะ arms ต่อไปค่ะ ที่มือของเรามีอะไรคะ มีนิ้วมืออยู่นะคะ นิ้วมือในภาษาอังกฤษคือ fingers fingers มีหลายนิ้วนะคะ fingers fingers โอเค อ่า คำศัพท์คำต่อไปนะคะ เมื่อกี้มีแขนแล้วต่อไปก็เป็นขาค่ะ ขาเรามีสองข้างเหมือนกันนะคะ คำว่า legs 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 อ่า legs นะคะ ใส่ไว้ด้านหลังด้วย เพราะว่าขาเรามีสองข้าง คำศัพท์คำต่อไปค่ะ เมื่อกี้นิ้วมือไปแล้วเนาะ คราวนี้เรามาดูที่นิ้วเท้ากันบ้างนะคะ นิ้วเท้าในภาษาอังกฤษคือ toes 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 นะคะ มีหลายนิ้วก็ใส่ไปด้านหลังด้วยนะคะ toes อ่า now let's repeat คุณครูอ่านหนึ่งรอบให้เด็กๆอ่านตามอีกหนึ่งรอบนะคะ โอเค คำแรกค่ะ แขนนะคะ arms very good นิ้วค่ะ คำต่อไป fingers yes ต่อไปขาค่ะ legs very good ต่อไปนิ้วเท้านะคะ toes yes now you say เดี๋ยวคุณครูนะคะจะออกเสียงเป็นตัวอย่างแค่สามข้อเท่านั้นที่เหลือเด็กๆต้องอ่านเองนะคะ ฝึกไปเนาะ โอเค arms fingers legs คำต่อไปเด็กๆออกเสียงเองเลยค่ะ Very good ออกเสียงดังๆให้มั่นใจไปเลยนะคะ เยี่ยมค่ะ โอเค ดังๆเลยค่ะ โอเคนะคะ อ่า เราก็ฝึกไปเรื่อยๆ ท่องคำศัพท์ไปเรื่อยๆ ทบทวนคำศัพท์ไปเรื่อยๆนะคะ เราจะได้จำแม่นๆเนาะ คนที่ท่องทุกวันนะคะ ทบทวนคำศัพท์ทุกวัน เขาก็จะจำคำศัพท์ได้อย่างแม่นยำนะคะ โอเค เก่งมากๆ เก่งทุกคนเลยค่ะ Now let's look at the conversation. อ่า เรามาดูบทสนทนาสำหรับวันนี้กันนะคะ เด็กๆ มาดูซิว่าวันนี้เนี่ยจะมีประโยคอะไรบ้างนะคะ ที่เราเนี่ยจะมาเรียนรู้กันเนาะ โอเค สิ่งแรกค่ะ I want you to open your student's book. คุณครูต้องการให้เด็กๆนะคะ เปิดหนังสือเรียนค่ะ Open your student's book, the green one. เปิดเล่มที่หน้าปกเนี่ยเป็นสีเขียวเข้มเลยนะคะ สีเขียวไปหมดเลยนะ หนังสือเรียนนะคะ ไม่ใช่หนังสือแบบฝึกหัดนะ เปิดให้ถูกเล่มนะคะ Turn to page number seventy-eight. Turn to page number seventy-eight. เปิดไปหน้าที่ เจ็ดสิบแปด นะคะ เด็กๆก็จะเห็นหน้าตาของบทสนทนานะคะ เป็นการ์ตูนแบบนี้เหมือนที่คุณครูขึ้นให้บนหน้าจอเลยค่ะ โอเค อ่ะ พร้อมนะคะ Okay, now let's look at the characters in the conversation. เรามาดูตัวละครกันก่อนนะคะ ว่าในบทสนทนาของเราวันนี้เนี่ยมีตัวละครอะไรกันบ้างนะคะ มีทั้งหมด สาม คนด้วยกัน โอเค the first one is Tina. เด็กผู้หญิงคนนี้นะคะคือ Tina ชื่อว่า Tina นะคะ Tina คือคนแรกนะ ต่อไปตัวละครตัวที่สองนะคะ ก็คือคุณแม่ของ Tina นั่นเองนะคะ Tina's mom โอเค mom นะคะ คุณแม่ของ Tina และคนสุดท้ายนะคะคือ Doctor Leeds Doctor Leeds Doctor ก็คือคุณหมอนะคะ คุณหมอ คุณหมอจะมาทำอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ โอเค อ่ะ บทสนทนาของเราในวันนี้นะคะ อยู่ในหน้านี้เด็กๆดูไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ เขาบอกว่า look and listen look and listen ให้เด็กๆดูบทสนทนาข้างล่างนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ Oh, Tina, you are red. Oh, my arms. Oh, my head.
My legs and toes. Doctor Leeds, please come. No school today, Tina. อ่า เราอ่านฟังคุณครูอ่านไปแล้วนะคะหนึ่งรอบ คราวนี้คุณครูจะอ่านอีกหนึ่งรอบนะคะ ให้เด็กๆอ่านตามด้วยนะคะ คราวนี้นะ พร้อมกันไหมคะ โอเค Oh, Tina. You are red. Oh, my arms. ต่อไปดูภาพที่สองนะคะ ภาพที่สองนะ Oh, my head. อ่า ภาพที่สามนะคะ My legs and toes. Doctor Leeds, please come. และภาพสุดท้ายค่ะ No school today, Tina. โอเค very good เก่งมากค่ะ คราวนี้นะคะเรามาดูความหมายกันค่ะ มาดูซิว่าอ่านกันไปแล้วเด็กๆ พอจะเดาความหมายได้ไหมนะคะ อ่า เรามาดูที่ภาพแรกกันก่อนเลยค่ะ อ่า คุณแม่นะคะ คุณแม่เป็นคนพูดเนาะ Oh, Tina, you're red. อ่า คุณแม่เปิดประตูห้องเข้ามาเห็นทีนานอนอยู่บนเตียงนะ แล้วคุณแม่สังเกตเห็นทีนาเป็นไงคะ You are red. คุณแม่บอกว่า ทำไมลูกตัวแดงไปหมดแล้วนะคะ You are red. อ่า ตัวเป็นสีแดงหมดแล้ว ทีนาบอกว่า Oh, my arms. ทีนาก็หันไปเห็นแขนของตัวเอง เป็นไงคะ แดงไปหมดอย่างที่คุณแม่บอกเลย อ่า ภาพที่สองทีนาบอกว่า Oh, my head. ทีนาบอกว่า โอ้ หัวของฉัน ฉันประมาณว่าทีนาปวดหัวนะคะ อ่า และภาพต่อไป My legs and toes. ทีนาก็ไปเห็นขาของเขา นิ้วเท้าของเขาเป็นไงคะ แดงไปหมดเลยค่ะเด็กๆ อ่า คุณแม่ก็เลยเป็นไงคะ ยกหูโทรศัพท์ค่ะ โทรหาใครคะ โทรหา ด็อกเตอร์ Leeds Doctor Leeds, please come. อ่า บอก ด็อกเตอร์ Leeds ว่ามาที่บ้านหน่อยค่ะ ด็อกเตอร์ ให้มาดูอาการของทีนาหน่อยนะคะ ไม่รู้ว่าทีนาเป็นยังไง อ่า คุณหมอก็ดูตรวจทีนาเสร็จเรียบร้อย คุณหมอบอกว่า no school today Tina. อ่า หมายความว่าไงคะ no school คุณหมอบอกว่าวันนี้ no ไม่ต้องไปโรงเรียนนะคะ ไม่ต้องไปโรงเรียน ทีนาไม่สบาย อยู่บ้านพักผ่อนอยู่ที่บ้านนะคะ วันนี้ไม่ต้องไปโรงเรียน อ่า นะคะ มี เอ่อหนึ่งอย่างที่คุณครูอยากจะเอ่อสอนเด็กๆนะคะ ก็คือเวลาที่ฝรั่งเนี่ยเขาเอ่อตกใจเขาถ้าเป็นคนไทยคนไทยจะร้องว่าโอ้ยอ่าใช่ไหมคะโอ้ยใช่ไหมแต่ฝรั่งจะร้องว่าโอ้โอ้โอเคโอ้นะคะตกใจนี่คือเสียงตกใจของฝรั่ง Oh my arms อ่าถ้าเด็กๆเจ็บตรงไหน เราก็ใส่เอ่ออวัยวะส่วนนั้นไปด้านหลังนะคะ เช่น Oh my eyes สมมุติว่าวันหนึ่งเราเจ็บตาแล้วก็บอกเพื่อนที่เป็นฝรั่งว่า Oh my eyes ฉันเจ็บตา ไม่รู้อะไรเข้าตาหรือเปล่าช่วยดูให้หน่อย Oh my eyes นะคะ หรือว่าจะเป็น Oh my nose อ่า สมมุติเดินไปแล้วก็ไปชนประตูอะไรเงี้ย Oh my nose อ่า จมูกเป็นไงบ้างหักหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค เด็กๆสามารถลองฝึกพูดกันได้นะคะที่บ้านเนาะนะคะ ไม่ยากค่ะ ลองลองฝึกดูนะคะจำคำศัพท์ท่องคำศัพท์ให้ได้ แล้วก็ลองฝึกดู เกิดอะไรขึ้นในชีวิตประจำวันของเรา เราตกใจ เราก็ร้องโอ้นะคะ ใครจะอัดวิดีโอส่งมาให้คุณครูด้วยก็ได้นะคะ ลองฝึกอ่านหน้านี้ก็ได้นะคะ เนาะ Okay, now it's time for homework นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าการบ้านของเราในวันนี้เนี่ยอยู่ตรงไหนเราต้องทำอะไรนะคะ โอเค วันนี้นะคะ เมื่อกี้เราเปิดหนังสือเรียนไป คราวนี้คุณครูอยากจะให้เด็กๆเนี่ยเปิดอีกเล่มหนึ่งค่ะ ก็คือหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ Open your workbook เปิดนะคะ เล่มสีเขียวอ่อนเนาะ วันนี้แบบฝึกหัดของเรามีด้วยกันสองหน้านะคะ คือ page eighty and eighty-one หน้าที่ แปดสิบ แล้วก็ แปดสิบเอ็ด นะคะ ตอนนี้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ แปดสิบ ก่อนเลยค่ะ Turn to page number eighty อ่า เราจะเห็นหน้าตาของแบบฝึกหัดเหมือนที่คุณครูขึ้นให้บนหน้าจอตอนนี้เลยนะคะ One look and match then write. Look and match then write นะคะ เขาบอกว่าดูภาพนะคะ and match แล้วก็ลากเส้นจับคู่นะคะ จับคู่ระหว่างเงากับภาพที่เป็นสีนะคะ ลากเส้นจับคู่ then write แล้วให้เด็กๆเนี่ยเติมคำศัพท์ลงไปในช่องว่างนะคะ ว่าอวัยวะที่ลูกศรชี้อยู่เนี่ย ภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไร โอเคไหมคะ เขามีคำศัพท์มาให้ ให้เราเลือกด้วยอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมด้านบนนะคะ มีคำว่า head legs arms Head, legs, arms. Head, legs, arms. เด็กๆก็จะต้องเลือกคำศัพท์ไปใส่ในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะอ่ามาดูตัวอย่างข้อแรกเขาให้มาให้เส้นประมาแล้วนะคะ ตรงส่วนของศีรษะเนาะอ่าเงาตรงนี้อ่าเหมือนกับภาพตรงนี้เลยอ่าเพราะฉะนั้นเราก็ลากเส้นจับคู่เลยนะคะ โยงเส้นเลยค่ะเด็กๆ หยิบดินสอขึ้นมาเลย ลากเส้นเลยค่ะ ค่อยๆลากนะคะ ลากให้เรียบร้อยสวยๆนะคะ โอเค อ่า คราวนี้เด็กๆก็คิดสิคะว่าคำว่าหัวคำว่าศีรษะเนี่ยในภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไรคะ เขาเรียกว่าอะไร Head, legs or arms? Yes, head นะคะ ใช่ค่ะ คือคำว่า head คือศีรษะคือหัวเนาะ อ่ะ เด็กๆก็ลากเส้นเขียนเลยค่ะ ไม่ใช่ลากเส้น เขียนเลย เอาดินสอมาเขียนคำศัพท์ลงไปเลย โอเค write down the word head โอเค ประมาณนี้นะคะ นี่คือตัวอย่างครูทำให้ดูหนึ่งข้อเนาะ ยังมีอีกนะคะสองข้อ อ่า ส่วนที่เป็นแขนกับขา ให้เด็กๆเนี่ยเลือกจับคู่เอง แล้วก็เติมคำลงไปในช่องว่างให้ถูกต้องด้วยตัวเองนะคะ เนาะ โอเค คราวนี้เรามาดูหน้าต่อไปค่ะ หน้าที่ แปดสิบเอ็ด นะคะ ตอนที่สองเนาะ number two อ่า trace the body, then say, for example, ear. Trace the body, then say, for example, ear. Trace the body เขาให้เราลากเส้นนะคะ ตามเส้นประเนาะ ในรูปนี้จะมีส่วนที่เป็นเส้นประอยู่นะคะ ให้เด็กๆลากเส้นตามเส้นประ เสร็จแล้วไอ้ส่วนที่เราลากเส้นนะคะ มันเป็นเอ่ออวัยวะที่เรียกว่าอะไรในภาษาอังกฤษเด็กๆก็ say เด็กๆก็พูดออกมาด้วย อ่า โอเคไหมคะ อ่า เดี๋ยวเราลองทำกันสัก สองสาม เส้น สองสามคำ อ่า ตอนนี้คุณครู trace ตรงหูนะคะคุณครูลากเส้นตรงหู หูหนึ่งข้างที่คุณครูลากเส้นนะคะ ในภาษาอังกฤษเราเรียกว่าอะไรหูหนึ่งข้าง Ear ใช่ค่ะ ear. Yes, very good. Ear ลากเส้นเสร็จแล้วพูดคำศัพท์ออกมาด้วยนะคะ อ่า ลองดูอีกสักหนึ่งเส้น ตรงไหนดี อ่า เดี๋ยวคุณครูลากเส้นตรงผมนะคะ ตรงผม โอเค อ่ะ ตอนนี้ที่ผมนะคะคุณครูลากเส้นเรียบร้อยแล้ว ผมในภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ Hair. Yes, hair. โอเค hair นะ เอ่อ เอาอีกสักคำไหม โอเค อีกสักหนึ่งคำนะคะ เดี๋ยวคุณครูลากตรง เอ่อ ตรงส่วนของใบหน้านะคะ ตรงส่วนหัว โอเค อ่ะ ใบหน้า อันนี้คำศัพท์คำนี้เรายังไม่เรียนนะคะ เด็กๆ จะใช้คำว่าหัวก็ได้ค่ะ ศีรษะอะกลมๆ ทั้งหัวตรงเนี้ย ส่วนเนี้ยนะคะ เราเรียกว่ายังไงคะในภาษาอังกฤษ Head. Yes, head, head หรือใครจะใช้คำว่าใบหน้าก็ได้นะคะ face แล้วแต่เด็กๆเลย คิดว่ามันคือคำศัพท์คำไหน เราก็ออกเสียงออกมานะคะ ใครจะอัดวิดีโอส่งมาให้คุณครูดูด้วยก็ได้นะคะ ตรงนี้ใครจะระบายสีก็ได้ You can color the picture นะคะ จะระบายสีด้วยให้สวยๆ ให้ให้เรียบร้อยก็ได้นะคะอ่าทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งการบ้านนะคะ หน้าที่ แปดสิบ และก็ แปดสิบเอ็ด นะคะ ข้อหนึ่งใหญ่และข้อสองใหญ่เนาะ ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูนะคะ เหมือนเดิมเลยในกลุ่มไลน์ส่งการบ้านของเรา โอเคไหมคะ อืม สุดท้ายนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งผู้ปกครอง แล้วก็นักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนเลยค่ะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็ให้ความร่วมมือกับคุณครูเป็นอย่างดีเลยค่ะ คุณครูนะคะก็ต้องขอดุอานะคะ ให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะคะ คุ้มครองทุกๆคนนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรง ให้ทุกคนเนี่ยเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์นะคะ และที่สำคัญนะคะ ให้อัลลอฮ์เนี่ยตอบแทนทุกๆความดีทุกๆความตั้งใจนะคะ ด้วยสิ่งที่ดีๆค่ะ การเรียนการสอนของเราในวันนี้นะคะ ก็ต้องจบลงเพียงแค่นี้ค่ะเด็กๆ อ่า เราจะมาเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ Thank you very much. Bye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.